โรงเรียนเราสะอาด รู้จักทิ้งถังขยะเรามีทานแล้วรู้จักทิ้งเป็นที่เป็นทาง รู้จัก ดูแล สถานที่ ที่เราอาศัยอยู่นะครับให้มีความร่มรื่นให้มีความสะอาดสะอ้านนะครับคนละไม้คนละมือ
โรงเรียนของเรา มีชุมชน มีผู้ปกครองนะครับที่ให้ความ สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่ององค์ความรู้นะครับ ซึ่งโรงเรียนของเรานี่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยและก็โครงงานวิทยาศาสตร์ ต้องยกความดีความงามทั้งหลายเนี่ยให้กับ ผู้ปกครองนักเรียน ตลอดจนปราชญ์ ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีอยู่ในรอบ โรงเรียนของเรา ซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่จุดประกายให้กับนักเรียนของเราได้เอาปัญหา นะครับบางครั้งก็เป็นสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่แล้วเนี่ย นะครับ เอามาสู่กระบวนการวิจัยเด็กก็จะมีกระบวนการทำงานนะครับในกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อให้ได้คำตอบซึ่งเป็นองค์ความรู้จะเป็นองค์ความรู้ของเขาในอนาคตนะครับ
ถ้าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ต่อไปต้องมีความกล้า นะอย่ากระซิบ นะอย่ากระซิบ ทุ่งหญ้าตำราเรียนเหมือนกับที่เราชอบไปสอนนักเรียนอยู่ตามต้นไม้หรือว่าไปตามชนบท ไปตามบ้านนักเรียนน่ะ เออมันมันก็จะเป็นเรียนที่นอกห้องเรียนเด็กจะเรียนแล้วดูแล้วเออมันมีความสุขอ่ะมันชอบหัวเราะแล้วก็อยากทำอะไรก็อิสระ
ก็คือในห้องเรียนกับนอกห้องเรียนนะคะ มันจะต่างกันตรงที่ในห้องมันก็จะแบบว่าสอนเราก็ไม่ได้เห็นธรรมชาติมาก แต่ว่าถ้าสอนนอกห้องก็จะเห็นธรรมชาติและได้ศึกษากับต้นไม้หลากหลายชนิดค่ะ
ทุ่งหญ้าตำราเรียนที่หนูเข้าใจนะคะ เราได้ออกมาเรียนนอกห้องเรียน เรียนใกล้ธรรมชาติ แล้วก็เรียนแบบไม่ไม่เคร่งขรึม เรียนแบบสบายๆ เรียนใกล้ธรรมชาติ เรียนด้วยความรู้อันยาวไกลไม่สิ้นสุด
ดูแล้วเราไปนั่งดูเขาเนี่ยลงพื้นที่ด้วยกันเราเห็นเขาเรียนอย่างมีความสุขเราก็ถือว่างานของเราก็จะประสบผลสำเร็จ มันมีความสุขดีกับการเรียนการสอนแบบนี้
ผมจะพูดคุยกับคุณครูผมเสมอว่า ความรู้ไม่ได้อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม นะครับความรู้มีมีอยู่ทุกแห่งทุกหน แต่สิ่งสำคัญคือทำยังไงนะครับผู้เรียนของเราเนี่ย จะเป็นคนที่สามารถค้นหาองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองตั้งใจ นะครับมีแรงจูงใจแฝ่สำลิดสูงในหน้าที่ครูที่ดี
ดูไปทบทวนนะครับอันนี้ครูยกให้วันนี้มันเราจะมีคำคำใหม่ๆวิชาภาษาไทยนะครับก็จริงๆก็เป็นภาษาประจำชาติของเรานะทุกคนก็ควรจะรู้จัก แล้วก็ควรจะ พูดให้มันถูกต้องชัดเจนก็พยายามดึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่ที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะเอาพยายามพูดคุยเพราะอย่าไปถ้าเราไปเน้นหลักวิชาการหลักภาษาเยอะเกินไปเด็กจะเบื่อเพราะว่าวิชาภาษาไทยมันจะมีสิ่งที่ต้องจำเยอะอ่าคำนี้เขาอ่านว่าอันนี้เป็นคำสำหรับป สี่ เลยนะครับสำหรับป สี่ คำนี้อ่านว่ากำสดนะครับกำสดนะจำไว้นะคำสด ไหนคนอื่นบ้างคนอื่นไม่เห็นคำอื่นมีไหมมีอีกไหม เธอเห็นหรือยัง ไม่เคยผ่านตาเลยแต่เกิดมาเอออย่างเช่นภาษาพื้นบ้านเด็กจะ กินเข่ากินเข่าเนาะแถวนี้คนโคราช <laughs> กินเข่า เออเราก็บอกว่ากินเข่ากินเข่ามันเป็นภาษาพื้นบ้านนะมันเป็นภาษาพื้นบ้านเป็นคำเป็นคำพื้นบ้านเป็นคำท้องถิ่นแต่ถ้าเป็นภาษาวิชาการหรือภาษาที่เป็นทางการเขาบอกว่ารับประทานอาหารอะไรเงี้ยอันนี้เราสอนเรื่องคำเด็กได้ เนี่ยก็มีวิธีการคือแทรกซึมคือไม่ใช่เข้าห้องมาปั๊บโผล่ปั๊บ ก็มาอ้าววันนี้ครูจะสอนหลักภาษาถ้าอย่างนี้เด็กมันเห็นก็โอ้แล้ว <laughs> ก็เขาก็ก็ชอบเรียนนะ <laughs> ดู
โรงเรียนของเราเนี่ยจะเป็นชุมชนที่อยู่ใน ละแวกที่มีวัดอยู่ล้อมรอบสามวัดด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราจะเน้นที่การปฏิบัติจริงทุกวันพระก็จะไปพานักเรียนไปวัดทุกวันพระและแต่งชุดขาวในแต่ละเทอมเนี่ยก็จะมีการไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ที่วัด
เด็กๆได้อะไรครับ
เด็กก็ได้ปฏิบัติจริงจากพระ ที่วัดได้ไปฟังธรรม
ใกล้ชิด
ใกล้ชิด ก็จะปฏิบัติอย่างนี้เป็นประจำ
ผมจะเน้นในห้องเรียนก่อนในในช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นเมื่อเมื่อนักเรียนมีความพร้อมนะฮะคือเริ่มอ่านหนังสือได้เขียนหนังสือได้เราก็จะเริ่มออกข้างนอกอย่างเช่นเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยในเรื่องของเรื่องพืชเนี่ยเราก็จะนำลูกๆมาออกมาข้างนอกนะเขาได้ออกมาเนี่ยเขาสนุกครับ
มาเดี๋ยวมานั่งตรงนี้หน่อยสิมาคุยกับครูหน่อย เออมานั่งเลย นั่งลง เออนั่งลง เย็นไหมตรงนี้เย็นไหม แบ่งห้ากลุ่มเพราะเด็กมายี่สิบสามคน ก็จะได้ห้ากลุ่มก็ให้คุยกัน
อะไรนะ ตาตาหมีล่ะกระบวยเหรอกระบวยเหรอกระบวยกับจระเข้
ตอนนี้เราจะต้องมีโปรเจกต์เกิดขึ้นแล้วหนึ่งโปรเจกต์หรือสองโปรเจกต์สามโปรเจกต์อะไรก็ได้อยากรู้ว่า วันนี้ใครมีอะไรจะมานำเสนอครูบ้างไหม เด็กจะมีการนำเสนอโครงงานใครได้ความคิดตรงไหนอย่างไรเราก็จะมาดูความเป็นไปได้พอเด็กทำไปแล้วเนี่ยเด็กจะได้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์หลายกลุ่มก็มีหลากหลาย ก็เลยให้แบ่งกลุ่มกันดูว่าอ่ะกลุ่มของเธอทำอะไรบ้างกลุ่มนี้ทำอะไรกลุ่มนี้ทำอะไรให้ปรึกษากันแล้ว เดี๋ยวมาบอกครู ใบเตยบอกว่าไอศครีมแล้วต่อไปใครมีโครงการอะไรอีก
การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติค่ะ
การย้อมผ้าจากสีธรรมชาติ สีอะไรอ่ะ
สีจากต้นกระหาดค่ะ
ต้นกระหาด
ต้นมันก็ใหญ่มาก ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าอายุประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ ใบก็เป็นใบ ล่างแหลูกก็ ลูกมันเป็นลูกคล้ายๆกับ มันมีเม็ดอยู่หลายเม็ดนะคะ เป็นวงกลมหลายๆอันติดต่อกัน ลูกสุกก็จะมีสีประมาณแดงส้มๆ ถ้าลูกดิบก็สีเขียว ลูกกึ่งแก่กึ่งอ่อนสีออกสีเหลืองๆอะค่ะ รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ คือหนูนะคะได้ไปเห็นเวลายายกินหมากค่ะ มันก็ ริมฝีปากจะออกแดงๆชมพูอะค่ะ แล้วก็หนูก็เข้าไปถามยายว่าทำไมถึงปากถึงเป็นสีแดงชมพูอะไรเงี้ยค่ะ ยายก็จึงบอกว่ากินเปลือกกระหาดเข้าไป เพราะว่า มันจะทำให้ปากเป็นสีแดงๆชมพู เพราะว่ามันสามารถย้อมผ้าได้ ยายอันนี้มันใส่หมากได้ไหม
ได้ ได้เลยลูกนี่เขากินได้เลยเนี่ย
มันเป็นเหมือนเปลือกไม้ธรรมดาแต่ว่าสีออกแดงๆน้ำตาลนะคะคุณยายบอกว่ามันสามารถย้อมผ้าได้เพราะว่าคนแต่ก่อนส่วนมากเขาจะใช้ในการย้อมผ้าค่ะเพราะว่าคนแต่ก่อนเขาจะไม่มีสีเคมี ยายรสชาติยังไงเบิ่ง
รสชาติมันก็ฝาด ฝาดนี่
ถ้าลงพื้นที่ในชุมชนตอนนี้ก็จะน่าจะมีการย้อมผ้าจากสีธรรมชาติเนาะ
ก็เคยไปเล่นกับบ้านนู่นแล้วก็เห็นยายเขากินหมากค่ะ แล้วสีเขาก็เป็นแบบตรงริมปากเขาก็เป็นสีแดงชมพูชมพูค่ะ
ก็เห็นยายเล่าให้ฟังค่ะว่ามีคนกินแล้วริมฝีปากเป็นสีแดงพอเอาผ้าเช็ดก็เช็ดไม่ออกน้ำมันที่บ้วนออกมาค่ะก็เป็นสีแดงชมพู
ยายใครกินหมากบ้างเนี่ย ฮะ เออเยอะเลย
คุณครูก็บอกว่าจะช่วยในการทำแล้วก็ช่วยในการไปเก็บลูกกระหาดมาทดลองอะไร
ทำอะไรกันพวกเธอ
ทำการย้อมผ้าด้วยต้นกระหาด
ทำไง
ก็มาดูเถอะ
กินนะ
นี่เขาต้องเตรียมก่อนแล้วค่อยเอาไปย้อม
นี่เวลาทำต้องทำ
ไปถามยายพี่ไหมล่ะข้างนอก
หั่นก่อน
หั่นก่อนไง
เอาไปต้ม
ไม่ต้องหั่นไม่ได้หรอ ถ้าไม่หั่นสีมันไม่ออก
ถ้าไม่หั่นเป็นลูกใบมันจะใหญ่แล้วจะได้จำนวนน้อยแล้วเปลือกล่ะ
แล้วเปลือกต้องทุบ
ก่อน
มาทุบ
ทำด้วยด้วย
ทำเลย
ทำอะไรกันอ่ะย้อมผ้า
การย้อมผ้า
มันคืออะไร
คือกระหาด
แล้วมันจะเป็นสีอะไรอ่ะถ้าออกมาแล้ว
ออกเขียวเขียว
ใบมันจะออกสีเขียวใบอ่อนจะออกสีน้ำตาลใบใบอ่อน
หนูทำอะไรกันเนี่ย นะทำอะไรกันเด็กๆเนี่ย ทำอะไรกัน
หนูกำลังทำการย้อมผ้าด้วยต้นกระหาด
โอ้ทำไมหนูยังรู้จักทำแล้ว
ทายอันเนี้ยอะไรลูกอะไรยาย
โอ้ยายจะไปรู้นี่ลูกอะไรไม่ใช่กระหาดหรือใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่
มันย่อผ้าได้ด้วย
โอ้มันย่อมผ้าได้ด้วยมันติดดีนี่
ดี
ดี
โอ้ ลูกจะทำเนาะอะไรต่ออะไรเนี่ยนะหลายอย่าง
คุณครูก็จะช่วยบอกเกี่ยวกับข้อเสียแล้วก็ข้อดีของมันว่ามันควรทำยังไง เช่นถ้าเกิดว่าเราพยายามอย่าให้ลูกมันติดมือมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยางมันจะเหนียวมากเลยค่ะ เราก็จะนำส่วนต่างๆที่เราเก็บมามาสับ แล้วก็มาตวงในปริมาณ เจ็ดสิบห้า กรัม ใส่น้ำลงไปในบีกเกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็เราก็เอาไปต้ม
โอเค
เบาด้วย
ที่นุ่นระวังสามสิบแปด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบ
กลิ่นอะ
สี่สิบใช่ไหม
กินช่างหอมหวน
ก้นหนึ่งชั่วโมง
อีกสิบแปด
เลย
ได้ได้
ได้
ค่ะ
สิบแปด
สุดเลย
ได้ผลย้อมได้ค่ะ ดีด้วย คือเราก็คิดต่อไปว่าเราจะนำเป็นทำเป็นกระเป๋าลดโลกร้อนใช้ใช้แทนถุงพลาสติกหรือไม่ เราลองชิมลูกมันแล้วมันเป็นเปรี้ยวๆหวานๆว่าเอาจะลองมาทำน้ำกระหาดดูอะไรเงี้ยค่ะ เป็นน้ำสมุนไพร
เด็กๆมานี่เลย มา นั่ง อ่ะกลุ่มไหนอยากจะนำเสนอก่อน เอา
คือตอนนั้นก็ได้ไปทำงานวิจัยส่งครูค่ะ แล้วทีนี้เราก็ไปวิ่งเล่นด้วยกัน แล้วพอดีว่าเราก็ได้ทอดไข่ใส่น้ำปลาร้ากินด้วยกัน เฮ้ยหิวแล้วอ่ะ ถ้างั้น อืมก็บ้านก็มีไข่น้ำปลาร้าก็มี ถ้างั้นเราทอดไข่ใส่น้ำปลาร้าเถอะ
คนละนะ
เดี๋ยวฉันไปเอาเครื่องปรุงก่อน เราตั้งกระทะแล้วนะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนก็ใส่ ทีนี้ในถ้วยค่ะมันเหลือเศษไข่เราก็นำไปเททิ้งใส่ต้นมะเขือค่ะ
คือมันมันเป็นความตื่นเต้นน่ะนะเราก็อยากรู้กับเด็กน้ำปลาร้านี่เราต้องไปศึกษากับเด็กเลย ว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันใช้ได้แล้วมีมันจะมีเด็กมาเล่าหนูไปลองแล้วเอาไปเทปุ๊บมันสะดุ้ง เฮ้ยจริงเหรอ คือมันมันเป็นความตื่นเต้นน่ะนะเราก็อยากรู้กับเด็กเพราะฉะนั้นเอาเธอว่าอย่างนี้เหรอแล้วเธอได้อัตราส่วนหรือยังยังเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมเราก็ต้องไปพิสูจน์ดูว่าอัตราส่วนไหนมันจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทดลอง
มีธาตุอาหาร เอ็น พี เค ในดินค่ะ แล้วก็มีพวกโปรตีน เราก็จะนำดินบริเวณนั้นมาตรวจดูก่อนและหลังการทดลอง คือเราก็จะขุดดินลึก สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตักดินใช้น้ำยาสกัดค่ะ พบว่าก่อนการทดลอง หลังการทดลองมันก็จะช่วยเพิ่มธาตุอาหาร เอ็น พี เค ได้ค่ะ พอเริ่มบอกกับคุณพ่อคุณแม่ก็ลองไปปลูกต้นพริกดูค่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะนำพวกใช้น้ำปลาร้าเนี่ยแหละค่ะไปลด เสร็จแล้วมันก็จะมีผลผลิตมากขึ้น เราก็จะนำไปขาย
เด็กต้องสามารถ ทำได้วิเคราะห์ได้เราจะช่วยเหลือเด็ก พอเด็กต้องไปคิดมาแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่าความแตกต่างของเด็กแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะทำตามความสามารถของเด็ก
ต่อยอดค่ะ แล้วเราก็จะไปบอกเกษตรกรแถวบ้านค่ะ เขาก็นำไปใช้ เขาก็นำไปขายได้เงินมา คุณครูก็บอกว่าน่าสนใจเหมือนกันก็น่าจะเอาไปลองรดต้นพริกขี้หนูดูค่ะ ครูก็ให้ไปลองศึกษาว่าในน้ำปลาร้ามีอะไรบ้างค่ะ
เอ๊ะนี่เธอคุณครูจินตนาเขาว่ายังไงบ้างเหรอ
ครูก็บอกว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ก็ลองมาทดลองดู จะให้เราลองมาทำในอัตราส่วน น้ำหนึ่งพันต่ออัตราส่วนสิบดู
งั้นเรามาทำกันเลยดีไหม
ดีเลย
ดีเลย
งั้นทำเลยนะ
คือพอดีว่าคุณครูก็อยากจะทราบว่าอัตราส่วนไหนมันดีที่สุด เราก็เลยให้น้องๆลองไปทดลองคนละอัตราส่วนดูค่ะ บางคนก็อัตราส่วนน้ำหนึ่งพันต่อไข่ไก่และน้ำปลาร้ายี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่า น้ำปลาร้าและไข่ไก่ยี่สิบห้าลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้างั้นเราก็จะมาตวงน้ำปลาร้าก่อนเป็นสิบลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ตอกไข่
ตอกไข่เลย
งั้นเราตอกนะ
เดี๋ยวถ้างั้นเราไปตวงน้ำนะ
พี่เราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงไหมเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ต้องก็ได้ เพราะว่าของเราไม่ต้องแยก
อ๋อตวงน้ำเท่าไหร่อ่ะ
น้ำหนึ่งพันลูกบาศก์เซนติเมตร
แล้วน้ำปลาร้ากับไข่ไก่ครูให้ใช้สิบลูกบาศก์เหรอ
ใช่ <coughs> ใส่น้ำปลาร้า
อันนี้ก็ใส่ลงไปหมดเลยเหรอ
เราก็ต้องตวงก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทั้งหมดเลย
เอาผสมกันเหรอหรือว่าแยกเป็นไข่ขาวไข่แดงอ่ะ
ผสมกันเลย
อ๋อ
เพราะว่าน้องๆเขาก็ทดลองอันนั้นกันแล้วไง
สิบลูกบาศก์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ใส่เลยนะ
ใส่เลย
ใส่เลย แล้วก็คนให้เข้ากัน
ค่ะเรานะคะก็จะนำน้ำปลาร้าและไข่ไก่น้ำเปล่าที่ผสมกันแล้วนำมาลดต้นแฟงดูค่ะ สำหรับการลดของเรานะคะก็จะลดเจ็ดวันลดครั้งค่ะแล้วเราก็จะมาดูวัดการเจริญเติบโตความสูงเพราะว่าอัตราส่วน หนึ่งพัน ต่อ สิบ จะดีที่สุดค่ะ อันนี้เราก็ไปทดลองมาแล้วก็น่าจะเหมาะสมกับต้นพริกดีค่ะแต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นอย่างอื่นมันจะ เหมาะสมกับน้ำปลาร้าและไข่ไก่สิบลูกบาศก์ไหม
กึ่งอ่อน แล้วก็ลูก อย่างสมมุติเนี่ยเด็กไปทดลองที่บ้านมาแล้วล่ะแล้วเอาผลมาให้เรา เราถามไปเด็กตอบได้ในระดับหนึ่งเด็กไปทดลองมาแล้วคิดเองทำเอง มันจะถูกต้องอย่างนี้ไหมมันจะได้อย่างที่เราคิดไหมก็ต้องมาทดลองใหม่อีกซ้ำอีกทีหนึ่ง
ผ้าที่เราจะนำมาย้อมวันนี้นะคะ ก็สามารถย้อมได้ทั้งผ้าฝ้าย ผ้าไหม แล้วก็ผ้าชนิดอื่นๆ แต่ว่าผ้ายีนมันจะมีขนาดที่หนา มันอาจจะย้อมไม่ติดค่ะ
กลุ่มหนึ่งคือเขาไปทดลองมาแล้วล่ะแต่เราอยากรู้อีกว่าเอ๊ะถ้ามัน อัตราส่วนที่มันแตกต่างกันเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรอยากรู้ ก็เลยต้องกลับมาแต่ละกลุ่มนี้มา ทดลองแต่ละกลุ่มนั้นก็จะทำ ในอัตราส่วนที่ทำไม แตกต่างกันไป นะ เออเราอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าอัตราส่วนที่มันไม่เหมือนกันเนี่ย ย้อมผ้าแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนใช่หรือไม่ นะ
ในวันนี้เรานำผ้าฝ้ายมาย้อมเพราะว่ามันอาจจะติดดีกว่าผ้าชนิดอื่นค่ะเพราะว่ามันมีขนาดบาง
ก็เราจะสกัดสีจากเปลือกกระหาดค่ะ ทุบเปลือกกระหาดก่อนนะคะ แล้วตวงน้ำ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็นำเปลือกที่เราทุบไว้มาใส่ แล้วก็ต้มเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ
ในเรื่องของทักษะวิทยาศาสตร์เช่นการตวงการวัดทำอย่างไรในเรื่องการใช้ของตะเกียงแอลกอฮอล์ให้มันถูกต้อง
เราจะใส่เปลือกไม้ แล้วก็จดบันทึกสีของเปลือกไม้ก่อนยังไม่ต้ม
สีมันจะออกมาเป็นสีเข้มกว่าเดิมที่ก่อนต้มค่ะ แล้วเวลามันเดือดมันจะมีฟองผุดผุดขึ้นมาใต้บีกเกอร์ค่ะ
มันต้องมีมุมมองที่ว่าเด็กจะต้องใช้ให้มันถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเด็กไปทำเองเราก็ไม่ กลัวเหมือนกัน เพราะว่าอย่างผู้ปกครองเขาไม่ได้เรียนก็ไม่ได้เป็นครู ก็กลัวในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ไม่ถูกต้อง ทางวิทยาศาสตร์นี่มันต้องแน่นอนตอบปัญหาได้บอกคนได้
คือในห้องเรียนแล้วก็จะเรียนโดยมีคุณครูสอนค่ะ แล้วก็เราจะจดเวลาเราจำอะไรไม่ได้ ส่วนถ้าไปเรียนนอกห้องเรียนเราก็จะมีเรียนใกล้ๆธรรมชาติลมเย็นสบาย แล้วก็ทำให้สมองจำได้ง่ายค่ะ
ถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ต่างกันถ้าอย่างอยู่ นอกห้องเรียนเนี่ยเด็กก็จะสบายสบายสนุกสนานเวลาไปทดลองหยอกกันบ้างกินกันบ้างแต่ว่าถ้าอยู่ในห้องนี่คือมันจำกัดด้วยเวลา มันจำกัดด้วยเวลาเพราะฉะนั้นทุกคนต้อง รีบทำถ้าเด็กคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้ ทุกอย่างได้หมดเพราะเด็กจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งจะต้องใช้ทักษะตัวนี้แล้วเด็กจะเปิดความคิดเหมือนรุ่นนี้พอเสนอเพื่อนเสนอ ต้นกระหาดเด็กอีกคนนึงบอก อ่ะครูคะจักหมากได้ไหมเออนี่เป็นคนคิดนอกกรอบนะโอเคเลยครูสนใจเหมือนกันเนี่ยจะเป็นแบบนี้มันก็จะคิดต่อไปอีกว่าไปเห็นอะไรเออนี่มันน่าจะย้อมได้นะทำอะไรได้เงี้ยเขาก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้เลย แต่ถ้าเราจะกำหนดด้วยตัวเลขมันก็อยู่ได้ระดับหนึ่งสำหรับเด็กๆแต่ถ้าโตขึ้นไปไม่ได้มันก็จะต้องมีวิธีการถูกไหมคะเอ่อทีนี้ก็ถามว่า ทำไปแล้วจะได้อะไรก็จะไปย้อมผ้าย้อมผ้าก็คุยกับเขาอีกว่าเราจะเอามาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในเมื่อย้อมแล้วเขาบอกอันดับแรก อยากทำเป็นกระเป๋า ลดโลกร้อนพอดีมันเข้ากับยุคสมัยก็จะตัดเป็นป หกเนี่ยก็มีความคิดเห็นตรงกันลงความคิดเห็นแล้วว่าเราจะย้อมผ้าจากสีธรรมชาติแล้วเราจะมาตัดกระเป๋าใช้กันจะใช้ในค่ายวิทยาศาสตร์ จะเป็นรูปของจตุคามอะไรเงี้ยเป็นโลโก้โรงเรียนจากนั้นเราก็น่าจะไปเผยแพร่ให้กับชุมชนว่าอุ้ยเนี่ยนะสีนี้ลงความคิดเห็นแล้วมันมีหลากหลายสี ก็จะไปเสนอแล้วก็น่าจะได้ย้อมผ้าใช้ในหมู่บ้าน อันดับแรกเอาหมู่บ้านก่อน ถ้าต่อต่อไปแล้วก็น่าจะ ทำอนาคตน่าจะเป็นสีผงได้ไหมอะไรไหมประมาณนั้นอันนั้นก็คือโครงการต่อไป